การจัดการเรียนรู้แบบตอบสนองด้วยท่าทาง TPR Total Physical Response ร่วมกับเพลงที่มีต่อทักษะการฟังและพูดภาษาอังกฤษ การจัดการเรียนการสอนการพูดภาษาอังกฤษ ควรจัดให้เหมาะสม โดยออกแบบกิจกรรมเพื่อเสริมทักษะการพูดจากง่ายไปหายาก เพื่อลดความวิตกกังวลของนักเรียน กิจกรรมควรเป็นที่ยอมรับของเจ้าของภาษาด้วย นักเรียนควรได้รับการส่งเสริมพัฒนาการฟังและพูดที่เหมาะสม การจัดการเรียนรู้แบบตอบสนองด้วยท่าทาง TPR Total Physical Response เป็นหนึ่งในรูปแบบการสอนที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและทำซ้ำๆ เพื่อพัฒนาทักษะในการฟังและการพูด โดยอาศัยการปฏิบัติตามผู้สอนเป็นหลัก แล้วให้นักเรียนปฏิบัติตาม จนนักเรียนมีความพร้อมที่จะปฏิบัติด้วยตนเอง โดยที่ครูไม่ต้องเป็นแบบให้การแสดงท่าทาง ในการฝึกด้วยประโยคคำสั่งเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะทำให้นักเรียนเข้าใจและสื่อความหมายได้ตรงที่สุด นอกจากนี้ เพลงที่นำมาใช้ในการเรียนรู้จะช่วยกระตุ้นให้กิจกรรมการเรียนรู้มีความสนุกสนาน การตั้งใจฟังเพลงเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาหรือความหมายจึงเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งของผู้เรียน การที่นักเรียนกล้าที่จะแสดงท่าทางออกมามากขึ้น เพื่อเป็นการฝึกในด้านทักษะการฟังและการพูด ส่งผลให้การเรียนภาษาอังกฤษมีประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้น